นี่คือไข่ Tiki นะครับ ไข่ Tiki ที่ได้จากอีเวนต์ summer นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่210ไข่นะครับ ราคาไข่ละ 5.42 billion ครับ ราคาตอนนี้นะครับ ราคาดีมากนะครับ 210 ไข่ถ้าเอาไปขายตอนนี้ก็น่าจะได้สัก1 trillion นะครับ คือราคาดีมากนะครับ ราคาไข่ แล้ว ราคาอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย180 billion เองเหรอ ถูกจัดอ่ะ <laughs> ถ้าผมเปิดเนี่ย ผมจะต้องเปิดให้ได้ฮิว5ตัวนะครับ มันถึงจะ คุ้ม นะครับ 5 ตัวจาก 210 ไข่นะครับ แล้วโอกาสที่จะได้ฮิวเนี่ย 0.67% ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับ อย่าว่าแต่ 5 ตัวเลย 1 ตัวเนี่ย โหยังยากนะครับ ยังยากมากนะครับ ถ้าไปขายเนี่ยอ่ะ800 up นะครับ1 trillion อ่ะได้ชัวร์ๆแต่ถ้าเปิดแล้วมัน ไม่ได้อ่ะมันเกลือเลยนะ800 900 billion อ่ะ มันจะหายว่าไปกับตาเลยนะ อ่ะ เปิดก็เปิดนะครับ ไป โอเค ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะพอก่อนพอก่อน อ๋อหอ <laughs> อ๋อหอ อ่ะมาตรงนี้นะครับที่เกิดเลย8ไข่2รอบนะครับ แล้วก็คลิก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  โหลสุดจัดน้องรัก <laughs> ไม่เอาหน่อยน้อง <laughs> 8ไข่2รอบเหมือนเดิมนะครับ โหเงียบกริบ <laughs> เงียบกริบ โอเค มันต้องมาแล้วปะ ก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะครับ แถม เหลืออีก130ไข่นะครับ ไป8ไข่2รอบนะครับเฮ้ยอ๋อ quest นะครับ quest ตกใจมันเลยนะครับ โอ้โห เออว่ะอะ กระโดดนะครับเนี่ยให้มันลอยนะครับ ลอยแล้วเปิด อ้าว เปิดกลางอากาศไม่ได้เหรอ นี่หลังประตูนะครับ เออนี่ของจริงตรงเนี้ยของจริง นี่ ของจริงจัด นี่มันจะมาใบนี้โอ้โห <laughs> เกลือดินะครับ แถมนะครับ แถมไปแถมไป แถมไป โอ้ยมันจะค้างนะ เฮ้ยค้างเหมือนฮิวจะมานี่เห็นปะ ของจริงผมบอกแล้วไง ของจริง ของจริงเกิน ว้าว ของจริงจัดตรงเนี้ย ต่อตรงนี้นะครับ ของโคตรดี นี่มาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ โห โห ดีจริง เฮ้ย เฮ้ย ใครมีไข่อยู่นะครับมาเปิดตรงนี้เลย ที่โคตรดี เหลืออีก60ไข่นะครับ ไปเลยนะครับไปเลย ของดีจัด เฮ้ย อย่าบอกนะ อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่อ่ะต่อ ของโคตรดีนะครับ โอเคนะครับโอเค เหลืออีก2ไข่สุดท้ายนะครับจัดไป จัดไป ขออีก1ตัวได้ปะนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ โอเคหมดแล้วนะครับ210ไข่นะครับ ได้ยืมมา2ตัวนะครับก็ยังดีอยู่นะครับดีกว่ามันไม่ได้อะไรเลยนะครับอุ้ยอันนี้สเต็งวีนะครับ ดีปั๊บดีนะครับ ใครมีไข่เยอะๆนะครับเอามาเปิดตรงนี้ได้นะครับ ในประตูหลังยิมโบเนี่ย คือของโคตรดีจัดนะครับ จากตอนแรกเนี่ยมีอยู่ 1,030 billion นะครับ ตอนนี้กลายมาเป็น326 billion นะครับก็ คุ้มอยู่แหละนะครับ ได้ฮิวมาตั้ง2ตัวเนี่ยนะครับ <laughs> อย่าลืมกันนะครับ ใครที่มีไข่เยอะๆเนี่ยไปเปิดหลังประตูลิมโบได้นะครับของโคตรดีจัดนะครับ เอาโอเคถ้างั้นคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การเปิดไข่ Tiki นะครับ ก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ คุ้มไม่คุ้มนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละบาย